วันนี้พาทุกท่านมาชมโบราณสถานชื่อว่า วัดป่ามืดใน ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เราจะเดินเข้าทางด้านหน้า ของวัดป่ามืดในกันนะครับ โดยที่ด้านหน้าทางทิศเหนือ จะเห็นมีอาคาร ลักษณะหลังคาโถงอยู่หนึ่งหลัง ครับนี่คือด้านหน้าที่อยู่นอกกำแพงแก้ว บริเวณวัดป่ามืดใน ค่อนข้างจะสงบเงียบครับ เนื่องจาก หลบมุมเข้ามาจากถนน เส้นหลักในเขตอุทยานนะครับ ผมพาท่านเดินมาด้านหน้าทางเข้าที่เป็น กำแพงแก้ว ลักษณะที่เห็นศิลาแลงปักไว้ เป็นรั้วขอบเขตตรงนี้เรียกว่ากำแพงแก้วนะครับ เรามายืนอยู่ด้านหน้า ของกำแพงแก้วที่จะเข้าไปด้านใน ลักษณะการวางผัง ของวัดป่ามืดในก็เป็นลักษณะวางผังในลักษณะแกนตะวันออกตะวันตก ฐานวิหารที่เราเห็นไม่สูงมากนักนะครับ ก่อด้วยศิลาแลง โดยที่ด้านหลังของวิหาร ถ้าเป็นวัดอื่นๆตามผังมาตรฐานแบบแผนทั่วไปก็จะเป็นเจดีย์ประธาน ครับ แต่สำหรับที่วัดป่ามืดใน จะเป็นลักษณะ โบราณสถานที่เรียกว่า มณฑป แล้วก็มีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ เป็นมณฑปขนาดใหญ่ ทำหน้าที่เป็นทั้ง เจดีย์ประธานนะครับทั้งสถานที่ประดิษฐานองค์พระพุทธรูป จะเห็นว่าบนวิหารไม่มีฐานชุกชีหรือฐานประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ ในส่วนของมณฑปนั้นนะครับ ก็จะเห็นว่ามี เรื่องของความ หนานะครับของผนัง ที่ก่อด้วย ศิลาแลง นะครับ ด้านบนวิหารที่ชิดผนัง ทางทิศใต้นะครับ จะเป็นฐานที่เรียกว่า อาสนะสงฆ์ ครับที่ เป็นที่นั่งของพระสงฆ์ในการประกอบพิธี เราจะเดินชม มณฑป ของวัดป่ามืดใน จากด้านนอกก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะครับ ก็จะเป็นการเดินชมที่เหมือนกับเดิน ประทักษิณนะครับเดินไปรอบ พอออกมาด้านนอกเราก็จะเห็นมีเจดีย์ราย ครับเป็นเจดีย์องค์เล็กที่ เรียงรายอยู่ ด้านนอกนะครับ รอบ มณฑป ซึ่งมณฑปก็ทำหน้าที่ เปรียบดังเจดีย์ประธานนั่นเอง ครับ ลักษณะมณฑปแบบนี้นะครับที่อาณาจักรสุโขทัย ก็จะมีอีกวัดหนึ่งที่ ชัดเจนนะครับ เช่นที่ วัดตะพังทองหลาง ส่วนในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนี้นะครับ ที่มีมณฑปขนาดใหญ่แบบนี้ก็จะมีที่ วัดพระนอน ที่อยู่ใกล้ๆกันไม่ห่างไกลนักนะครับ เมื่อเรา เดินเข้ามาด้านหน้านะครับ เข้ามาทางเข้าด้านหน้าของมณฑป เราจะเห็นมี ฐานพระพุทธรูปนะครับ ที่เป็นเหมือนฐานหน้าตักขององค์พระพุทธรูปขนาดใหญ่ ที่อยู่ด้านใน นะครับ เป็นฐานศิลาแลง คำว่ามณฑปก็คือ อาคารที่เป็นลักษณะที่มีผนัง ด้านข้าง ครับเป็นผนังสามด้าน แล้วก็เปิด ทางเข้า ซึ่งโดยปกติทางเข้านั้น ก็มักจะเชื่อมไปยังวิหาร เป็นเหมือน เข้ามานั่งสักการะ ผ่านช่องทางวิหาร นั่นเองนะครับ สำหรับวัดป่ามืดในก็อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ในการสันนิษฐาน ลักษณะหลังคาของมณฑปเดิมก็เป็นเครื่องไม้ ทำให้ผุพังไปหมดแล้วนะครับ จึงเหลือเฉพาะส่วนที่เป็น ศิลาแลง ของตัวอาคารผนังสามด้านเท่านั้นนะครับ ศิลาแลงที่ใช้ในการก่อสร้าง ก็นำมาจากพื้นที่ บริเวณที่เป็นเขตอุทยานประวัติศาสตร์ครับ เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้ เป็นเนินศิลาแลงขนาดใหญ่นะครับของเมืองกำแพงเพชร ผมพาเดิน ไปโดยรอบนะครับเพื่อที่จะได้ชม ส่วนประกอบต่างๆนะครับ ส่วนที่เป็นเจดีย์ราย แล้วก็เป็นพื้นที่เรากำลังเดินกันอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าเขต พุทธาวาส พุทธาวาสคือพื้นที่ของ การ กำหนดเป็นพื้นที่ที่พุทธศาสนิกชนประชาชนเข้ามาร่วมทำพิธีต่างๆได้นะครับ ในขณะที่เขตที่เรียกว่าสังฆาวาสนั้นก็จะเป็นพื้นที่ของพระสงฆ์ ครับ มุมสวยๆก็จะมีมุมนี้ครับที่มี ต้นไม้เป็นกรอบ ให้กับภาพเป็นเฟรมให้กับภาพนะครับ โดยที่มีมณฑปประธาน อยู่ในกรอบของต้นไม้ สวยๆมุมนี้นะครับ มีโอกาสเดินทางกำแพงเพชรก็ขอเรียนเชิญครับ วัดป่ามืดใน ในยุคสมัยของการ ไล่ล่าขุดหากรุพระ กรุสมบัตินะครับ บริเวณพื้นที่ตรงนี้นั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่ รก ทึบไปด้วยป่า ครับจึงเป็นที่มาของชื่อพื้นที่บริเวณนี้ว่าวัดป่ามืดครับ ตรงนี้คือวัดป่ามืดใน วัดป่ามืดจะมีอยู่สามวัดครับ มีวัดป่ามืดใน วัดป่ามืดและก็วัดป่ามืดนอก ครับ จะอยู่ไม่ห่างไกลนะครับ วัดป่ามืดทั้งสามวัดนะครับ ถ้ามีโอกาสมาอุทยานประวัติศาสตร์ก็ สอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ วัดป่ามืดทั้งสามจะอยู่ใกล้ๆกัน แต่จะมีวัดป่ามืดในที่ เจดีย์ประธานจะเป็นลักษณะของมณฑป ส่วนวัดป่ามืด ธรรมดาไม่มีคำว่าในนอกนั้นก็จะมีเจดีย์ประธานครับ ส่วนวัดป่ามืดนอกนั้นก็จะมีเฉพาะฐานชุกชีประดิษฐานองค์พระพุทธรูป จะได้นำเสนออีกทั้งสองวัด ต่อไปนะครับ เรามาชมร่องรอยของ เสาศิลาแลงที่มี ปูนโอบนะครับ ว่ามีลักษณะเป็นแบบไหนเราจะเห็นลักษณะแบบนี้อยู่หลายจุด ในเขตอุทยานที่ยังคงหลงเหลือ ลักษณะของปูน ที่ใช้โอบศิลาแลง ก็ทำให้เราเห็น ลักษณะของฝีมือช่าง ในสมัยพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อยุธยาตอนกลางสุโขทัยเลยสุโขทัยตอนปลายมาแล้วนะครับ นี่คือเรื่องราวนะครับที่พาเดินชม วัดป่ามืดในในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เมืองมรดกโลกที่ขึ้นทะเบียน พร้อมๆกับ สุโขทัยและศรีสัชนาลัยนะครับ ยูเนสโกอนุมัติเมื่อ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ด้านนอก ของ เขตพุทธาวาสที่เป็นกำแพงแก้ว เราจะสังเกตเห็นร่องรอยส่วนที่เป็น คลองน้ำนะครับ ลักษณะนี้จะเรียกว่าเป็น อุทกสีมาหรือว่าเป็น มีน้ำล้อมรอบ เขตที่เป็นเขตวัดนั่นเองนะครับ ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการ ขุดศิลาแลงขึ้นมา แล้วก็แปลงเป็นบ่อน้ำในเวลาต่อมา ครับ ลักษณะอุทกสีมาจะพบเห็นใน เมืองสุโขทัย ครับเดี๋ยวผมพาเดินไปชมส่วนที่ถูก ขุดแล้วก็ด้านล่างเป็นศิลาแลงนี่ครับ จะเห็นแผ่นศิลาแลงขนาดใหญ่ อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็เห็นทางเดิน ซึ่งเดิมจุดแบบนี้ก็เรียกว่าเป็น อุทกสีมานะครับมีน้ำล้อมรอบโบราณสถานนั่นเอง พอเราเดินออกมาด้านนอกครับ เราก็จะได้ชมความสวยงามในแบบที่ มองย้อนโบราณสถาน ที่ในอดีตนั้นเคยเป็นสถานที่ที่ มีผู้คน แวะเวียนมา มีพระสงฆ์ มีพิธีกรรมต่างๆเกิดขึ้นณสถานที่ตรงนี้นะครับ กำแพงเพชรก็เป็นเมืองหน้าด่าน ระหว่างอยุธยากับล้านนา อยุธยากับหงสาวดี ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็น เมืองคนแกร่ง ครับ เป็นที่พักของกองทัพนะครับ เพื่อเตรียมเสบียง ขึ้นเหนือล่องใต้ครับ ทุกคนก็มุ่งมาที่ จุดพักของเมืองนี้ก็คือกำแพงเพชร สำหรับสถานที่ตรงนี้จะอยู่ด้านนอกกำแพงเมืองครับ อยู่นอกกำแพงเมืองเป็นพื้นที่ที่เรียกปัจจุบันว่าเป็นเขตวัดป่า หรือว่าอารัญญิกนะครับ แต่ดูจากสถานที่ที่มีขนาดใหญ่โต มากมายโบราณสถานมากมายนั้น ด้านนอกนี้ก็น่าจะเป็น อีกเมืองหนึ่ง หมายถึงพื้นที่ชุมชนขนาดใหญ่ ครับ เรามาปิดท้ายคลิปโดยมุมสวยๆจากการมองด้านหลังมาครับ มุมนี้จะเป็นมุมจากด้านหลังของวัดป่ามืดในครับ เดินจากด้านหลังเขตพุทธาวาสมองเข้าไปจะเห็น มณฑปขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีแสงมาจากฝั่งทิศตะวันออก วันไหนแสงสวยตอนเช้า ก็จะยิ่งได้พลังของความเป็นโบราณสถาน มรดกโลกกำแพงเพชรครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ฝาก กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ครับ เพื่อนำท่านไปชมโบราณสถาน หลายๆแห่ง อย่างต่อเนื่องต่อไป ขอให้มีความสุขสนุกกับวันหยุดของท่าน และการรับชมครับ